สบายดีสวัสดีจ้าเดี๋ยวเข้ามาเรียนยิบกระเป๋ากันเนาะทุกคนกระเป๋าหนาเก๋ๆของกางเกงเนาะกรีดว้ใบหนึ่งอันนี้นกแกมาสอนอีกใบหนึ่งเนาะมันมีสองขางกระเป๋ากางเกงเก๋ๆทุกคนมาล่มกันเลยเนาะ ขันตอนแรกเ้าต้องเอากระเป๋าปากกระเป๋ามาแสกได้ฟูก่อนแสกกัน,น่วยไว้เนาะแล้วเ้าก็จะไปยิบปากกระเป๋ากันนกจะจับประมาณ1นึ่งมิลเนาะทุกคน เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปรีดรีบปากมันก่อนนะเราจะมีบอกกระเป๋าตูดโค้งนะทุกคนวางลงก่อน ปากให้เซิงกับกระเป๋าเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะมาเย,<ค>ยียนเยี่ยนหมใหญ่บันไดนนาะทุกคนแล้วแต่ผาผากางเกงที่นกเย็บอยู่นี่มันยืดสี่ด้านเนาะถ้าเป็นผาลิน,นินที่มันรลีดง่ายๆเขาก็สามารถเท็ดใ่ญ่ๆได้นะทุกคน ถ้าแป้งเปียกถาถาเป็นผาลีไงเขาจะทาด้านนอกเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ขอนขางดงีากน่นะน้องจะทาด้านในครับค่ะใส่ขอบปลายตลีด กลมไปเทีละหน่อยเอามือปัดลงแล้วก็ใส่ขอบตะลีดถับไว้เนาะดันดันมาให้ถึงขอบทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยๆเนาะเราจะเอาขอบตะลีดไล่ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นลูกกระเป๋าแบบนี้เนาะทุกคนเส็้แล้วนจะแกะออกเนาะ้าแป้งเปียกลงข้างในนะ ผ่าที่นุกเหตุเป็นผ่ายืดเนาะทุกคนค่อนข้างนา้าแล้วก็ยืดถ้าเป็นผ้าบางๆมันก็จะรีดง่ายกว่านี้เนะอันนี้มันรีดบวยอยากลงบันได ส่วนขางนี้เรัจับเย็บเอาก็ได้เนาะถ้า,ากว่ามันบวลงเดี๋ยวเราจะเราจะไปเย็บกันน้องทุกคนจังหน่อยเส็นเส้เลยน้องก็จะซ้อนอ่าเข่าขางแซกเป้ายี่ปลายขาเลยทีเดียวน้องทุกคนนี่จะ้ะเส้แเราจะเดี๋ยวน้องให้เบิ่งก่อน จะประมาณนี้เนาะทุกคนเก๋ๆกระเป๋าหนาจะติดใส่สิ้นหนาแบบนี้เนาะทุกคนหนูกจะจุดใส่ประมาณน่ะเลยจีบกางเกงขึ้นไปหน่อยหนึ่งเนาะกะสองขางเท่ากัน เย็บริมเนาะทุกคนริมเหล่อามาเรื่อยๆตามโคในะน้นำให้ใส่ติ้นพีย่างแบบนี้ได้ทุกคนเย็บกางเกงถ่าใส่ติ้นพีธรรมดามันจะเย็บหั่ได้เนาะผ่ามันยืด คอยวนมาเนาะย่ำบอลไป เดี๋ยวมายิบอีกขางหนึ่งเนาะทุกคนกะให้ความสูงความต่ำมันเท่ากันเนาะสองขางกระเป๋า

เสร็จลวจ้ะจ้ะสองขางเก๋ๆเนาะเดี๋ยวจะไปข่าขางกันเนาะทุกคนชิ้นหนากับชิ้นหลังชนกันเนาะนี่เนาะทุกคนบ่อนขีดกับขีดชนกัน เย็บโค้งมันเนาะจยปลายขาเนาะถามันบดถึงบดถึงกันอย่าอย่าดึงเด้อทุกคนเพราะว่ากางเกงมันจะโยนถามันบดถึงเราก็จะปล่อยไปเนาะนเย็บสองขางเหมือนกันนี่เนาะจี่นอกไม้ไว้ กับข้างล่างชนกันเสร็จแล้วเาก็จะมาเย็บเป่าเนาะ เป้า่าคจะจับจับเปล่าให้มันตรงกันก่อนเนาะทุกคนเสร็จแล้วเขาก็จะจับฝั่งนี้เดินหลังจากที่ห้ายิบเสร็จแล้วเขาก็จะไปแสกได้ฟูสามเส้นเนาะ ไปแสกไดดฟูกันนะแสกขางขางหนึ่งแล้วเขาก็จะมาแสกเปล่า แัดอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเซแล้วก็จะประมาณนี้เนะเดี๋ยวเราจะไปยิบอ่าแซกปลายขาก่อนเนาะหนูลืมแซกปลายขาหันได้ฟูฝั่งงามมาด่านนี้เนาะ เคปนาะไตฟูฝั่งวงงามเขาจะปิดโชว์ด่านันงามแสกข้างนอกนาะทุกคนด่านแท้นี่จะ้ะโทันปีนโตเสือนาอทุกคนแสก ด้านในเดี๋ยเลยเนาะขามันเยอะเลยนี่เนาะตูค้าที่มันปะเท่ากันเฮากระตัดถิ่มไปเนาะ เริ่มเย็บไปลาขากันเนาะทุกคนนกาจะพับไปด้านในคืนอเกาเนาะตัวนี้ประมาณเื่องนิ้วเนาะทุกคนเราจะวางปีนผีอ่าวางเล็กกันกันไวแบบนี้เนาะแล้วก็จะจับพับแบบนี้ ค่อ,อ,อย,นนยๆนิบไปเนาะจับเสียเวีวนีเ่เนาอเพื่อนจับแบบนี้เน้องทุกคนจับแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วแต่งานเนาะถ้าหากว่างานอเอาปลายขายใหญ่เขาก็จะปับ ได้กันเอาออกมาสันนีทุกคนมานี่อันนี้นกกระไดเย็บปลายขาแล้วแหละเนาะเพื่อนๆเย็บเซตแหละนกจะกรับออกมาให้เพื่อนๆเบ่งเนาะ ย่างเขา่าเข่าขอบเนาะเข่าขอบย่างมาท่านได้เขา่าเป็นเอวตรงนี่จ้ะสวยจ้ากางเกงเป็นตัวนี้เนาะเป็นแบบเดียวกันกันกบตัวนี้ขอบมันจะเป็นขอบตรงเดี๋ยวคลิปหนานหนูจะมาซ้อนทําขอบกันเนาะทุกคนติดตะขอ แต่ว่านกยังไม่ได้ลงตะคอเนาะเดี๋ยวกลัหนนะ้าก่อนนกจะลงซ้อนวิธียันติดตะคอให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะจากงานประมาณนี้ตัวนี้แม่นเดี๋ยเอาไปรีดมาแหละนอกหนกรีดแล้วอันนี้งานเฮากำลังเซตใหม่ๆเฮ้ายังบ่ทันรีดเนาะทุกคนเดี๋ยวใส่ขอบมันก็จะสูงกว่านี้เนาะนี่จ้ะสำหรับคลิปนี้นกก็จะขอจ้าคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อ่าไพ่ยอย่างไหนกซ้อนยิบอากังเกงแบบใดกะเม่นเขามาเดอ้อ้าหากว่านกทําได้นกก็จะอ่พยายามมาลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาอะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีจ้าสวัสดีจ้า